เย้ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่ช่อง Babe Part นะคะ part วันนี้ก็จะเป็น part reaction อีกแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าผู้ชายของเรานะคะที่เราติ่งก็คือ ออก MV ออกเพลงกันแบบว่ารัวๆๆเลยนะคะ ก็เลยได้มาทำ reaction แบบรัวๆๆนะคะ ซึ่งใน reaction วันนี้นะคะก็จะเป็นการ reaction นะคะ MV ของพี่ Mark Tuan นะคะ ซึ่งเพิ่งปล่อยมาวันนี้เลยนะคะ คือวันที่ 7 เมษายนนะคะ ก็ เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่ชื่อว่า Save Me นะคะ ซึ่ง เป็นเพลงที่ออกมาหลังจากเพลง Lonely นะคะ ที่เพิ่งออกไปเมื่อแบบประมาณว่า 2 อาทิตย์ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค เพราะว่าตอนนั้นเหมือนพี่มาก็ให้เลือกระหว่างแบบจะเอา Lonely หรือว่าจะเอา Save Me นะคะ ปรากฏว่าก็เลือก Lonely มาก่อนเนาะ ซึ่ง Lonely แบบก็ไม่ได้ทำ reaction นะคะทุกคน ก็เลยมาทำ reaction ของเพลง Save Me แทนไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไว้คราวหน้าๆนะคะ จะพยายาม ทุกอันนะคะที่เราติ่งนะคะ โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะคะกับเพลง Save Me ของพี่ Mark Tuan นะคะ ซึ่งก่อนอันนี้นะคะ อันแรกเราจะยังแบบไม่ดูแบบเนื้อหาหรือว่าเนื้อเพลงนะคะ เราจะแบบ react MV ไปก่อนเนาะ ไปค่ะ ไปดูกัน
We fight, you leave, I feel okay. Oh, too much on me, I might not make it. Tell me you love me, I
feel แบบยังไม่เห็นหน้าพี่มาร์คเลยนะ
whenever I'm around it. Please don't hate me, please just save me. 'Cause I'm too fucked up and I'm too crazy. If you love me, please just save me. 'Cause I'm too fucked up and I'm too crazy. If you love me, please just save me. Tell me a single word, 'cause I'm falling out of this world. But you never leave me, you never let me burn. Don't wanna take you there.
เป็น feel เงาเงาอะไรอย่างงี้ปะ ต่างจากเพลง Lonely อยู่เนาะ
Want me hurt. We fight, you leave, I feel okay. Oh, too much on me, I might not make it. Tell me you love me, I forget about it. Losing my mind whenever I'm around it. Please don't hate me, please just save me. 'Cause I'm too fucked up and I'm too crazy.
สีม่วงม่วงปะแก
Please just save me, 'cause I'm too fucked up.
โทนม่วงโทนม่วง
Just save me. Follow you in the dark
โอ้ยพี่มาร์คหล่อมาก
apart. But something tells me you can't fix my heart. Can somebody save me now? These voices are all around, and they keep telling me you're walking out. We fight, you leave, I feel okay. Oh, too much on me, I might not make it. Tell me you love me, forget about it.
พี่มาร์คอยากเห็นหน้าพี่มาร์คชัดๆด้า
Please don't hate.
ความเมกันบอยคนตีสมากเลยนะคะ
'Cause I'm too fucked up and I'm too crazy. If you love me, please just save me. 'Cause I'm too fucked up and I'm too crazy. If you love me, please just save me.
แค่นี้หรอ Oh my god อันนี้คืออะไรอ่ะ Oh my god ทำไมน้อยจุงอ่ะ น้อยไปป้าสั้นเหมือนพี่แจ็คสันเลยอ่ะ ค่ะเมื่อกี้เบไปเห็นแบบว่าเป็นเบื้องหลังนะคะ การถ่ายทำของ MV พี่ Mark Tuan มานะคะทุกคน เดี๋ยวแบบจะเปิดให้ดูแบบกรุบๆนะคะ อันนี้เบฟเห็นจากในทวิตของพี่วิวนะคะ เพื่อนพี่มาร์คนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ เป็นแบบใช้เป็นแบบใช้เป็นฉากปะแล้วพี่มาร์คก็ยืนอยู่ด้านหลัง แล้วก็แบบมีไฟส่องมาเป็นธีมม่วงดูดิ แต่อยากเห็นหน้าพี่มาร์คเยอะกว่านี้อ่ะ ทุกคน โอเค เราจะไปดูเนื้อเพลงกันนะคะ เริ่มเลย ไปค่ะ
We fight, you leave, I feel okay.
We fight you leave I feel okay คือแบบเหมือนเราทะเลาะกันแล้วคุณก็จากไป เงี้ยเหรอ หรือว่าเราสู้คุณจากไป แล้วฉันรู้สึกโอเค
Too much on me, I might not make it.
Too much on me I might not make it มันมากเกินไปสำหรับฉันแล้วก็อาจจะทำไม่ได้ Tell me you love me I will forget about it. Tell me you love me บอกฉันสิว่าแบบเธอรักฉัน แล้วฉันก็จะลืมแบบเหมือนก่อนหน้านี้อย่างเงี้ยหรอ Losing my mind whenever I'm allow it แบบเสียสติทุกครั้งเงี้ยหรอ เสียสติไปแบบเมื่อเจอเป็นแบบอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยหรอ ความคิดนั้นมาแบบมาอยู่อย่างเงี้ย Please don't hate me ได้โปรดอย่าเกลียดฉัน Please just save me แล้วก็ได้โปรดแบบช่วยฉัน Cause I'm too จุดๆก็เหมือน เพราะว่าฉันแบบแย่อะไรอย่างงี้ปะแย่เกินไป แล้วก็บ้าเกินไป I'm too crazy แล้วถ้าคุณรักฉัน แบบได้โปรดแค่แบบช่วยฉันเงี้ย อันนี้เหมือนเดิม Crazy if you love me if you save me Tell me a single word แบบบอกฉันมาแค่คำเดียว
'Cause I'm falling out of this world.
Cause I'm falling out of this world เพราะฉันได้แบบหลุดออกไปจากโลกนี้แล้ว
But you never leave me, you never let me.
But you never let me, you never let me burn. เหมือนเธอไม่เคยแบบทิ้งฉันไป ไม่มีวันที่จะทำให้ฉันแบบแผดเผาเงี้ย
Don't wanna take
Don't want to take you there ไม่อยากจะพาเธอไปที่นั่น
Faded to go
To fade to go anywhere มันเลือนลางเกินกว่าที่แบบจะไปไหน
But you never want me,
But you never want me.
me hurt.
แต่คุณอะไม่ได้ต้องการให้ฉันเจ็บปวดอะไรอย่างงี้ป่ะ Leave I feel okay. Too much on me I might not make it. อือฮึอันนี้เหมือนเดิมละ Me please just get me safe. Please just save me.
In the dark.
Follow you in the dark ตามหาคุณหรือตามคุณในที่มืดอย่างเงี้ยหรอ
Whenever I'm falling apart.
Whenever I'm falling apart เมื่อไหร่ที่ฉันแบบแตกสลาย
But something tells me you can't
เป็นชิ้นชิ้นๆเงี้ยหรอ But something tell me you can't fix my heart มีบางอย่างที่แบบ บอกฉันว่าคุณไม่สามารถจะแบบ แก้ไขหรือว่าซ่อมมันได้ไอ้ที่มันแตกสลายออกไปเมื่อกี้ปะ
fix my heart. Can somebody save me now?
แบบ จะมีใครสักคนไหมแบบที่จะช่วยฉันในตอนนี้ ได้
These voices are all around,
This song
and they keep telling me you're walking out.
อื ม เหมือนแบบ
Can somebody save me now?
อ่ะฮะ
These voices are all
แล้วก็มีแบบคำพูดมากมายแบบรอบๆตัวฉันบอกว่าคุณอะ
telling me
ได้เดินออกไปจากฉันแล้วอะไรเงี้ย
we fight, you leave,
เลยมา
too crazy.
อันนี้เหมือนเดิม คือเหมือนแบบ เพลงพี่มาร์คในตอนเนี้ยมันรู้สึกแบบ deep deep เศร้าๆอกหักปะ จาก Lonely อะแต่ Lonely แบบเบบชอบนะแบบความหมายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเนื้อร้องอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวขอแบบแวบๆไปที่ Lonely แป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยอยากได้เห็นหน้าพี่มาร์คอย่างเงี้ย
Two bottles for myself.
Just myself and
I know it's bad for my health, but I got nobody else to share.
somebody else to care.
Throw pictures off the shelf.
That's your
No, I don't want any help. Sometimes I wish that nobody
You care.
One breath, two left inside of me.
Yeah. So the beside of me, fever.
Three shots, I'll take them silently.
Silently.
4 o'clock, these lights are blinding me now.
นี่ฉันอยากได้ feel อย่างเงี้ยฉันชอบอันนี้ Hold me, hold me, keep me close. Everything. Lonely, lonely, all alone. ชอบ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จากที่ดูของพี่มาร์คในเพลง Save Me นะคะ ก็เป็น feel แบบ เหมือนอ้อนวอนป้าให้แบบช่วยฉันในการที่แบบ จากการที่การจากลาในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ชอบนะ ถือว่าดีเหมือนแต่คือความรู้สึกของเพลงพี่มาร์คมันจะดูแบบ feel sad feel แบบอกหัก dark dark deep deep ไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ก็ คงจะเป็นสไตล์พี่เขาเป็นแบบ American boy อะไรอย่างนี้ แล้วแบบเริ่มมีคำว่าจืดๆ fuck up something like that เดี๋ยวไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่มันก็คงจะเป็นปกติของแบบเหมือนเนาะโซนนั้นหรือเปล่าที่เขาจะแบบสามารถ ใช้คำแบบนี้ได้มันเหมือนแบบมันลึกมัน deep มันกินใจอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยสุดๆเนี้ยก็เลยใช้คำนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ จะรอติดตามต่อไปเรื่อยๆนะคะ ออกมาเยอะๆเลยนะคะ พี่มาร์คชอบมากอยากให้พี่มาร์คทำ vlog ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็การ reaction แล้วก็แปลเพลงบางส่วนของเบฟนะคะ ในช่อง Babe Part Reaction อันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกด Like กด Share กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบฟนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เบฟก็จะพยายามมา reaction เรื่อยๆนะคะ ทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ